คุณสุพัฒนพงษ์ นอกจากประเทศไทยแล้ว ยังมีอีกบางประเทศในอาเซียน ที่ผู้นำประเทศยินดีที่จะขายชาติขายแผ่นดิน ประเทศหนึ่ง ผู้นำเขาก็ครองอำนาจมาอย่างยาวนาน อีกประเทศหนึ่ง ก็เพิ่งปล้นอำนาจมาจากผู้หญิงเมื่อไม่นานมานี้ การที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นไม่สามารถที่จะกระตุ้นด้วยการให้ต่างชาติมาซื้ออสังหาริมทรัพย์ได้เลยครับ ต่างชาติมาซื้ออสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์ ถึง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เท่านั้น ไม่เพียงพอที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจใดๆได้เลยครับ และที่สำคัญ ไม่มีประเทศไหนขายชาติขายแผ่นดินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเสียเลย แม้แต่ที่ประเทศจีน เขาก็บอกชัดนะครับ ต่างชาติจะไปซื้อห้องชุด ก็ซื้อได้ในระยะแค่ เจ็ดสิบ ปี เป็นการเซ้งระยะยาว ต่างชาติไปเช่าที่ดินเพื่อการพาณิชยกรรมได้ สี่สิบ ปี อุตสาหกรรมได้แค่ ห้าสิบ ปี ใครจะไปซื้อคอนโดที่ ประเทศจีนต้องเคยอยู่ประเทศจีนมาแล้วอย่างน้อยหนึ่งปี ไม่ใช่อยู่ดีๆให้อีแร้งมาลง จิกกินเหยื่อ นอกจากนี้ที่ไต้หวันเขาบอกเลยครับ ต่างชาติจะมาซื้อ คอนโดที่นั่นจะต้องไม่ขายต่อภายใน สาม ปี เพื่อป้องกันการเก็งกำไร ฮ่องกง และ สิงคโปร์ก็บอกชัดครับ ต้องเสียภาษี ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับรัฐบาล ไม่ใช่ว่าไม่เก็บภาษีหรือเก็บน้อยมาก มาเลเซียเขาก็ปกป้องนะครับ ต่างชาติมาซื้ออสังหาริมทรัพย์ได้ที่ประมาณ สิบหก ล้านบาท เขากำลังจะขึ้นเป็น สี่สิบ ล้านบาทแล้ว ที่ออสเตรเลีย ต่างชาติซื้อบ้านได้ครับ แต่ต้องเป็นบ้านมือหนึ่ง แต่พอขายต้องขายให้คนออสเตรเลียเท่านั้น ขายให้คนชาติอื่นไม่ได้ ถ้าจับได้ขายกันเอง ติดคุก สาม ปี ปรับ สาม ล้านกว่าบาท นิวซีแลนด์บอกไม่เลยครับ ไม่ต้องการให้ต่างชาติมาซื้ออสังหาริมทรัพย์ ช่วยกระตุ้นอะไรไม่ได้ ที่บริติชโคลัมเบีย แคนาดาก็เหมือนกัน เขาห้าม ที่สหรัฐอเมริกาดูเหมือนเปิดเป็นพิเศษ แต่จริงๆเขามีการเก็บภาษีที่ระยะสิ่งปลูกสร้าง ปีหนึ่งประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าซื้อบ้านราคา ยี่สิบ ล้านปีหนึ่งต้องเสียภาษี สี่แสน แต่ต่างชาติมาซื้อ คอนโดบ้านเราไม่ต้องเสียภาษีเลยครับ เห็นไหมครับ ประเทศต่างๆเขาก็ปกป้อง คนในชาติของเขา ผลประโยชน์ของชาติของเขา แถมยังมีภาษีมรดก เพื่อที่จะรีดภาษีจากผู้ที่ถือครองโดยเฉพาะชาวต่างชาติอีก แต่เมืองไทยเราไม่มี ถ้าเราขืนไม่ทำอะไรเลย นี่แหละครับ ท่านกำลังจะขายชาติ อย่าทำลายชาตินะครับ ท่านสุพัฒนพงษ์